วันนี้เราก็จะมาแซวป๋อกับพี่จ้านกันอีกแล้วนะคะ คือเรื่องแรกเนี่ยแอดก็จะมาพูดถึงคลิปนี้เลยนะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็คือเป็นฝีมือการตัดต่อของแม่จีนเขานะคะ คือที่จริงแล้วในนิยายอ่ะคือฉากเนี้ยคือเป็นฉากที่หลานจ้านอ่ะแอบจุ๊บเว่ยอิงของเรานะคะ ที่จริงแล้วหลาย ๆ คนบอกว่าฉากเนี้ยเขาถ่ายทำกันนะคะ ทุกคนแต่ว่ามันไม่ผ่านกองเซ็นเซอร์ค่ะ เราก็เลยไม่ได้เห็นกันนะคะ แล้วขณะที่ถ่ายทำอ่ะป๋อก็ไม่ยอมใช้ stand-in นะคะ คือยังไงก็จะถ่ายเองทำเองแล้วก็คือมีเจตนาก็คืออยากจะกอดพี่นั่นแหละค่ะใครจะปล่อยให้โอกาสมันผ่านไปเฉยๆเนาะยังไงก็ต้องคว้าไว้นั่นแหละค่ะ แล้วเราก็มาต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ นั่นก็คือคลิปบอกรักสถานยุทธภพนั่นเองค่ะทุกคน คือตอนแรกอะพี่จ้านก็ประมาณว่าแบบท้าทายน้องอะแบบว่ามัมมี่ไอ้นี่ เออ แล้วน้องก็คือแบบไม่ยอมแพ้นะคะ ก็คือแบบตะโกนดัง ๆ ไปเลยว่าจ้านเกอร์ติตี้ไอ้นี่แล้วก็คือแบบพี่ก็หันหน้ามาแบบเขินนะแล้วก็ประมาณว่าแบบแหวะแหวะใส่น้องนะคะคือเห็นพี่จ้านทำแบบนี้แล้วเนี่ยแอดเชื่อเหลือเกินนะคะ ว่าหลายๆ คนก็เคยทำคือตอนเด็กอะเวลาแบบมีใครมาบอกชอบเราแล้วเราเขินชอบเขาเนี่ยเราก็จะทำท่าทางแบบนี้ใส่เขาหรือเปล่าสารภาพมาซะดีๆว่าเคยทำแล้วการบอกรักของทั้งคู่เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ มาแบบเป็นเสียงดังแล้วก็แบบภาษามือก็มาค่ะ อย่างที่เรารู้ๆกันนะคะว่าจีนนะเขาจะมีแบบตัวเลขปริศนาอะไรเยอะแยะมากมาย ก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะคะว่า520 ของจีนเนี่ยก็คือหมายถึงผมรักคุณหรือว่าฉันรักคุณนั่นเองนะคะ แล้วดูที่พี่จ้านกับน้องใช้ภาษามือกันสิคะคืออะไรคะไม่ว่าจะเป็นตอนอยู่ในกองอาลิ่งหรือว่าซ้อมคอนเสิร์ตด้วยกันก็คืออะไรอะคือเขาบอกรักกันแหละทุกคนเราก็มาพูดถึงกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ คือคลิปเนี้ยแอดเห็นแล้วแอดแบบคืออะไรอะป๋อจ้องหน้าพี่แล้วพี่ก็คือแบบทำปากแบบขมุบขมิบแล้วก็คือแบบเขินอะอารมณ์ประมาณว่าแบบเราเพิ่งเป็นแฟนกัน เออแล้วก็เพิ่งจูบกันไปอะเออเพิ่งจูบกันไปแล้วก็แบบเผลอไปสบตาเข้าแล้วมันแบบอดเขินไม่ไหวอะอารมณ์ประมาณนั้นอะเออ คือรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะเออ เคยเป็นหรือเปล่าล่ะทุกคนเคยเป็นไหมแบบเออเราเพิ่งจูบกับใครไปสักคนอย่างเงี้ยก็แบบมาสบตาแล้วมันก็เขินแล้วคลิปต่อมาก็คือเราจะมาดูอาการปลั๊กหลุดของป๋อกันนะคะ คือพี่จ้านก็คงจะร้อนแล้วค่ะ พี่แกก็คือแบบคุยกับทีมงานไปนะคะแล้วก็คือแบบแก้ผ้าไปค่ะทุกคนคือแบบพี่แกก็คือแบบชิวๆอ่ะเออ คุยไปแก้ผ้าไป เออ แล้วป๋อนี่ก็คือแบบทำท่าทางแบบจ้องพี่แล้วก็คือแบบหลุดลอย หลุดลอยไปไหนไม่รู้นะคะ คือท่านคิดไปไกลเลยค่ะ ทุกคน แล้วเราก็จะมากันอีกคลิปหนึ่งค่ะ คือคลิปนี้อาจเห็นแล้วคือแบบนายมันร้ายอีป๋อคือคลิปนี้นะคะ ก็มีแบบแฟนคลับแบบบอกชอบพี่จ้านนะคะ บอกประมาณว่าฉันชอบคุณนะแล้วน้องก็คือแบบยักคิ้วประมาณว่า ในใจอาจจะคิดว่าคือแบบบอกชอบก็บอกไปเถอะ แต่คนที่ได้เขามาเป็นแฟนก็คือฉันทำหน้าประมาณว่าแฟนคลับกับแฟนคลับอะต่างกันนะ
缠满有风春雨。